อ่ะสวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับผมนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นักเรียนได้ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทัศนศิลปะในท้องถิ่นไปแล้วนะครับ ศิลปะในท้องถิ่นแต่ละภาคไปแล้วนะครับผม ต่อไปนี้ในสัปดาห์นี้จะเป็นการทบทวนนะครับ ในเรื่องหลักการวาดภาพนะครับ หลักการวาดภาพระบายสีนั่นเองนะครับนะ เป็นการทบทวนนะครับ การหลักการวาดภาพระบายสีเนี่ยหลักการวาดภาพระบายสีที่ดีเนี่ยนะครับ ควรมีหลักปฏิบัติดังนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับกำหนดเรื่องนะครับ และคิดภาพนะกำหนดเรื่องและคิดภาพก่อน กำหนดเรื่องคือสมมติว่า อ่านักเรียนไปเที่ยวกับ พ่อแม่ที่สวนสัตว์นะครับ นักเรียนแบบว่าชอบเหตุการณ์นี้มากเลย นะครับ นักเรียนก็กำหนด เรื่องขึ้นมาเลยว่า เที่ยวสวนสัตว์นะครับ เที่ยวสวนสัตว์ และนักเรียนก็คิดภาพว่าไปเที่ยวนักเรียนไปเที่ยวสวนสัตว์พ่อแม่นั้นมีใครมั่งมีพ่อมีแม่มีนักเรียนแล้วก็มีสัตว์ชนิดต่างๆนะครับ นะ นะครับ นั่นคือการ กำหนดเรื่องและคิดภาพ เราคิดภาพไปแล้วต่อไปเราเริ่มร่างภาพ ร่างภาพโดยการใช้ดินสอร่างภาพก่อนนะครับร่างภาพมาว่าวาดตัวเราเอง วาดพ่อวาดแม่แล้วก็มี สัตว์ ชนิดต่างๆนะครับนะครับ ในสวนสัตว์นั่นเองนะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปคือการระบายสี นะการระบายสี นักเรียนก็ต้องใช้สีไม้หรือสีน้ำหรือสีอะไรแล้วแต่ระบาย ให้เกิดความสวยงามนะครับ ต่อไปขั้นต่อจากระบายสีคือ ขั้นตกแต่งภาพ นะครับ ขั้นตกแต่งภาพเนี่ย นะครับ คือการตัดขอบภาพนั่นเอง โดยการใช้สีที่เข้มกว่า หรือว่าใช้สีดำตัดขอบภาพให้เป็นเส้นให้เป็นรูปร่างอย่างชัดเจนนะครับ นี่ดูอย่างภาพตัวอย่างนี้ครับ ภาพตัวอย่างเห็นไหมครับ ภาพตัวอย่าง ภาพตัวอย่างนะครับ นักเรียนนะครับ นี่ภาพตัวอย่างด้านล่างนี่นะครับ ภาพตัวอย่างด้านล่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ภาพตัวอย่างด้านล่างนี้ อ่าเขามีการตัดขอบนะครับ เห็นไหมตกแต่งเป็นการตัดขอบสีที่เข้มกว่านะครับ นะ เสร็จหลักการวาดภาพแค่นั้นไม่พอต้องมีการจัดวางภาพด้วยนะครับ นักเรียนจัดวางนักเรียนอาจจะเดินคู่กับพ่อกับแม่นะครับ ตรงกลางถนนแล้วข้างๆจะเป็นอาจจะเป็นสัตว์ชนิดต่างๆนะครับ นะอันนั้นคือการจัดวางภาพนะครับ คือการจัดวางเป็นสวนสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ นะ นั่นคือการจัดวางภาพนะครับ การจัดวางภาพคือวางภาพเหมาะสมกับ ลักษณะกรอบนะครับ เช่นนะครับ เราวาดแนวตั้งเราต้องวาดให้ภาพให้เหมาะกับแนวตั้งนะครับ จัดวางรูปภาพให้เหมาะกับแนวตั้ง หรือเป็นกรอบแนวนอนก็ต้องวาดให้มันเหมาะสมกับกรอบแนวนอนนะครับ อย่างเช่นในรูปภาพนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า ในรูปภาพนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า นะครับ นะ จัดให้มันสมดุลกันสองข้างหรือตรงกลางนะครับให้มันสมดุลกันนะครับ สองเลยวาดภาพให้มีขนาดเหมาะสมกับกรอบนะครับไม่ใหญ่กว่ากรอบหรือไม่เล็กกว่ากรอบจนเกินไปนะครับนะ ต่อไป จัดภาพให้มีน้ำหนักกึ่งกลางนะครับกึ่งกลางหรือด้านข้างให้มันสมดุลกันนั่นเองนะครับต่อไปวาดภาพให้มีจุด สนใจเพียงจุดเดียว วาดภาพให้มีจุดสนใจเพียงจุดเดียว นะครับ อย่างเช่นเราจะเน้นที่ตรงครอบครัวเราก็ได้นะครับนะครับต่อไป จัดส่วนประกอบของภาพ ให้รวมกันอย่าให้กระจัดกระจายนะครับ จัดส่วนประกอบของภาพให้อยู่รวมกันให้ได้นะครับอย่าให้กระจัดกระจายไปแถบใดแถบหนึ่งหรือว่ากระจายไปทั่วเลยอย่างนี้มันจะดูไม่ไม่สวยงามไม่โอเคนะครับผมนะ นะ การจัดวางภาพ และหลักการวาดภาพเนี่ยนักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับในสัปดาห์นี้จะไม่มีอะไรมากนะครับจะเป็นการทดสอบนะครับเป็นการให้นักเรียนทำวาดภาพเพื่อเก็บคะแนนนะครับสิบคะแนนนั่นเองนะครับครูเปาให้นักเรียนวาดภาพ เหตุการณ์ที่นักเรียนประทับใจและตั้งชื่อเรื่องมาด้วยนะครับ อ่าเหตุการณ์ที่นักเรียนประทับใจพร้อมตั้งชื่อเรื่องมาและระบายสีให้สวยงามนะครับ ทำลงในสมุดวาดเขียนของนักเรียนนะครับนักเรียนต้องกำหนดชื่อเรื่องก่อนนะครับแล้วก็ค่อยวาดภาพข้างล่างนะครับเหตุการณ์ที่นักเรียนประทับใจอาจจะไปเที่ยวที่ไหนมาหรือว่าทำอะไรอยู่ที่บ้านนี้นักเรียนประทับใจให้นักเรียนวาดภาพเหตุการณ์นั้นมานะครับนะ ให้สวยงามนะครับครูเปาให้สิบคะแนนนะ นะครับแล้วเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเนี่ย เราจะมาเรียนรู้หรือมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวจะมีการเก็บคะแนนอีกหรือไม่นะครับเราจะมาดูกันนะครับเดี๋ยวเราก็เจอกันในสัปดาห์หน้า นักเรียนอยู่บ้านนักเรียนป้องกันตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้โควิดแรงนะครับผมนะ เวลาออกมาไหนเรียนใส่แมสสองชั้นได้ยิ่งดีพกเจลล้างมือหรือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดมือตลอด นะครับผมนะด้วยความเป็นห่วงจากครูเปานะครับ นะครับโอเคทำงานส่งด้วยนะนี่เป็นแบบทดสอบนะเก็บคะแนนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ